ที่ครูกำลังปลูกอยู่นี้คือต้นบารมีเศรษฐีก็ตัดยกยอดออกมาจากต้นที่ฟอร์มไม่สวยต้นล้มต้นเอ็นเราก็ตัดออกมามันมีรากติดออกมาด้วยก็มาปลูกในกระถางเลือกกระถางให้เหมาะสมอย่าให้มันใหญ่เกินไปนะคะแล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้อาจจะใช้เป็นกระถาง5นิ้ว ก็ปลูกได้ให้รากเขาออกก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนกระถางนะคะแต่ตัวนี้ครูเลือกใช้8นิ้วเพราะว่าต้นมันก็จะพอสมควรนะคะก็ต้องดูแลเรื่องความชื้นกันใครจะเอาไปใส่ถุงอบ ก็ทำได้นะคะแต่ว่าอย่างของครู ครูก็คงจะต้อง วางเอาไว้ตรงที่แสงลำไหลนะคะดูแลเรื่องความชื้นอีกระยะหนึ่งนะคะประมาณสัก35วันขึ้นไป รากของเขาก็จะออกมาให้เราได้เห็นนะคะบารมีเศรษฐี ตัดยกยอดผู้ที่ชอบชื่นชอบอโกนิมาพันธุ์ต่างๆมือใหม่ก็สามารถทำตามได้เลยนะคะสามารถทำตามคลิปได้โดยง่ายๆนะคะตัวนี้ส่วนการดูแลปุ๋ยบำรุงต่างๆก็รอติดตามใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้นะคะสาระมากมายทั้งไม้มงคลสมุนไพรนะคะการ ดูแลต้นไม้ต่างๆ